ธนาคารกรุงไทย ช่วงศิลปินเสภาวายุภักษ์สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ
ครับผม
และช่วงนี้ครับเป็นช่วงศิลปินเสภาวายุภักษ์โอ้ เป็นการแข่งขันประกวด
ครับ
การแต่งกลขับเสภา
ครับผม
ระดับประเทศนะครับชิงเงินรางวัล100,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศ และกรรมการ3ท่านนะครับพร้อมกันอยู่ที่ธนาคารกรุงไทย
รอบนี้นะฮะเราเรียกว่ารอบแต่งต่อภาพครับ
ครับผม
กติกาคือแต่ละทีมนะฮะก็ต้องแต่งกลตามจินตนาการจากภาพที่เห็นมีเวลาให้3 นาทีนะครับผม
ครับผม
สัญญาที่จะบอกว่าเริ่มกับหมดเวลาคือการตีฆ้อง
ครับผมกรรมการนะครับจะตัดสินนะครับจากคะแนน2 ใน 3ของคณะกรรมการครับผม
ครับ เพื่อหาผู้เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบสืบสานเสภาต่อไปนะครับ
คู่แรกนะครับ
พร้อม
ทีมพัดวลางและทีมสินเสภาเชิญครับ ความพร้อมวันนี้เป็นไงบ้าง
ถือว่าพร้อมแล้วนะคะ
ฝั่งนี้แหละครับ พร้อมแค่ไหนฮะอาจารย์ครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้ว
นะฮะสั่งพร้อมนะ
ประจำที่เลยครับผม
ประจำที่ครับ มาดูภาพวันนี้นะฮะนี่คือรอบแต่งต่อภาพภาพโจทย์วันนี้คือ ก็น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
เริ่มครับ เขาเรียกข้างเยอะเลยนะฮะ อยู่ด้วยกันก็ไม่คุยกัน ลายมือสวยจะหมดนะ
แล้วกดไปส่งความหมายผิดบ้างถูกบ้างนะฮะรีบกด
ไม่เป็นไรครับไปตามยุคตามสมัย
ครับ
ที่หลุดมารอบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นหัวกะทินะครับ
เมื่อก่อนเราคิดว่าการขับเสภาน่าจะเป็นของเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะคุณเท่งได้กี่วรรคแล้วครับกี่บรรทัดแล้วครับ3 นาทีเท่านั้นนะครับเมื่อครบ3 นาทีแล้วนะครับขึ้นมาจากภาพที่เราตั้งเป็นโจทย์ในวันนี้
แต่ง3 นาทีนะครับ
ครับ เผื่อในครั้งหน้านะฮะเรามีจัดอีกนะฮะ
เป็นภาพที่เรา เห็นกันในยุคนี้นะครับ
ครับผม
ยุคนี้ ทุกภูมิภาค
ฮะ
ทุกสถานที่ ตอนนี้เวลานะครับเหลือเพียงแค่1 นาทีครับ เอาแค่คำกลอนก่อนเลย
บทประพันธ์สำคัญนะ
แต่ง บทประพันธ์ จะดูรายละเอียดของพล็อตเรื่อง
นานๆที่เจอกันทีหนึ่ง ดีใจเหลือเกิน
นี่คือคู่แรกนะครับ
10 วินาทีสุดท้าย 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ เราจะเริ่มกันที่ทีมพัดวรางก่อนนะครับ
พร้อมแล้ว
มีสนกัน
อ่านเลยครับ
โลกมนุษย์สุดล้ำนำก้าวหน้า พัฒนานวัตกรรมล้ำสมัย การสื่อสารไร้สายเครือข่ายไกลทำให้ผู้คนมิสนกัน จะมองไปผ่านสื่อถือเป็นนิจ ไม่ตรองคิดด้วยตาหน้าโศกสัน นั่งก้มหน้าดูจออย่างเมามัน สิ่งสร้างสรรค์นั้นไม่เกิดกำเนิดคุณ
โลกมนุษย์สุดล้ำนำก้าวหน้า พัฒนานวัตกรรม ล้ำ สมัย การสื่อสารไร้สายเครือข่ายไกล ทำให้ผู้คน มิสน กัน จะมองไปผ่านสื่อถือเป็น นิด ไม่ตรองคิดด้วยตา หน้าโศก สัน นั่งก้มหน้าดูจออย่างเมามัน สิ่งสร้างสรรค์นั้นไม่เกิดกำเนิด คุณ
มาทางฝั่งทีมสินเสภานะครับเชิญครับ
สังคมไทยในวันนี้นั้นดีนัก มีช่องทางรู้จักกันมากหลาย ทั้งโซเชียล WhatsApp อีกเล่นไลน์ ไว้เชื่อมสายสัมพันธ์อันดีงาม แต่หลงลืมการพูดจาภาษาชาติ วัฒนธรรมขาดไปในสยาม ความเจริญของสังคมมาคุกคาม ทำให้ไทยหมดงามความเป็นไทย
โย สังคมไทยในวันนี้นั้นดีนัก มีช่องทางรู้จัก กันมาก หลาย ทางโซเชียล WhatsApp อีกเล่นไลน์ ไว้ เชื่อมสายสัมพันธ์ อันดี งาม แต่ ลงลืมการพูดจา ภาษา ชาติวัฒนธรรมขาดไป ใน สยาม ความเจริญของ สังคม มาคุกคาม ทำให้ไทยหมดงามความเป็น ไทย
โอ้โห
เอาละครับขึ้นอยู่คณะกรรมการ3ท่านนะครับ
นะฮะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำคำติชมก่อนนะฮะ
ครับผม
ยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะออกซ้ายหรือขวาหัวหรือก้อยนะฮะอาจารย์สิริครับ
ฝีมือพอกันเดี๋ยวต้องปรึกษากันอีกที
พี่จี๊ดครับ
พี่จี๊ดนะฮะ
การตีประเด็นจากภาพเริ่มต้นคล้ายๆกันแต่เนื้อหาต่างกันอยู่
น้องเก่งครับ
มีในใจแล้วครับ
การแข่งขันในรอบนี้ครับรอบแต่งต่อภาพระหว่างทีมพัดวราง และสินเสภานะครับอ้าวเชิญทั้งสองทีมครับ
ครับ
ทีมไหนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอยู่ที่ผลการตัดสินของคณะกรรมการทั้ง3ท่านครับ2ใน3ได้เข้ารอบอย่างแน่นอนครับ ผลการตัดสินนะฮะทีมผู้ชนะ ได้แก่
หลังจากกรรมการพิจารณาแล้วนะคะ ทีมที่ชนะได้ผ่านเข้ารอบก็คือ พัดวรางค่ะ
มาฟังว่าเฉือนกันตรงไหนมีอะไรต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะฮะเชิญกรรมการครับ
ในแง่กลอนนะคะจุดอ่อนของทีมที่ไม่ผ่านเนี่ยก็คือในแง่ของเนื้อหาอีกทีมหนึ่งสรุปสาระได้ดีกว่า
ก็แน่นอนครับวันนี้ทีมที่ชนะนะฮะก็คือทีมพัดวรางครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
การขับเสภาไม่ใช่มีครั้งเดียวครับผม
นะฮะ
ยังมีอีกนะฮะ
ต้องติดตามกันนะครับผม
ครับผมเอาละครับช่วงหน้าห้ามพลาดนะฮะคุณพระประชันครับสักครู่ครับคุณพระช่วย